เอาละครับมาต่อกันที่อาชีพทั่วไทยกันบ้างครับวันนี้จะพาผู้ชมไปดูแปรรูปครับการแปรรูปใบรางจืดเพื่อนำมาทำชารางจืดเพื่อสุขภาพครับของชาวบ้านกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเขาหินเหล็กไฟอยู่ที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีครับและได้รับการส่งเสริมด้านการตลาดจากหน่วยงานภาครัฐด้วยครับติดตามครับกับคุณอาทิตยาวิชิตานุรักษ์รออยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีครับ
ค่ะการเก็บใบรางจืดเพื่อไปทำเป็นชานะคะ ก็จะเก็บในช่วงเช้ามืดก่อนพระอาทิตย์ขึ้นแบบนี้นะคะ เพราะว่าในช่วงนี้นะคะ ตัวยาจะยังคงอยู่ในใบในจำนวนมากค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าแสงแดดออกแล้วนะคะ ใบก็จะสังเคราะห์แสงแล้วก็นำไปเลี้ยงที่ลำต้นทำให้ตัวยาที่ใบนี้มีลดลงค่ะ ใบรางจืดที่ใช้ทำชาจะเลือกใบที่ไม่อ่อนหรือแก่เกินไปนะคะ ที่นี่สามารถหาใบรางจืดได้ง่ายค่ะ เพราะมีอยู่ตามบ้านเรือนและป่าชุมชน โดยชาวบ้านจะลุกขึ้นมาเก็บใบรางจืดตั้งแต่เช้ามืดไปจนกว่าพระอาทิตย์ขึ้นหรือประมาณ เจ็ดนาฬิกาค่ะ ใบรางจืดที่ได้นะคะนำมาล้างทำความสะอาด ระหว่างล้างก็จะคัดใบที่ไม่สวยทิ้งไปค่ะ จากนั้นตากให้สะเด็ดน้ำ นำมาเช็ดให้แห้งด้วยผ้าสะอาดอีกครั้งหนึ่ง แล้วหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบที่เห็นนี้ค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมให้ชาน่าดื่มมากขึ้นนะคะ ชาวบ้านก็จะใช้ใบเตยมาหั่นเพื่อผสมรวมไปกับใบชาค่ะ
เราต้องเลือก ใบนะครับใบไม่ให้แก่เกินแล้วก็ไม่อ่อนเกินใบกลางๆแล้วก็ใบที่ที่เขียวสดนะครับแล้วก็ใบที่เหลืองๆหรือเป็นแผลหรือเป็นโรคที่แมลงมันกัดเป็นด่างเป็นอะไรเราก็ไม่เอาเราต้องเลือกครับถึงเก็บติดมาเราก็ต้องเลือกทิ้งนะครับ
ชาและใบเตยที่หั่นเรียบร้อยแล้วนำไปตากแดดอีกครั้งประมาณ สามสิบ นาที จนใบยุบตัว จากนั้นนำรางจืดและใบเตยมาผสมให้เข้ากัน เข้าเตาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส ประมาณ ยี่สิบ นาที จนใบชาแห้งสนิท นำกรอกใส่ถุงและบรรจุกล่องค่ะ ที่นี่จะให้ความสำคัญในเรื่องของความสะอาดในทุกขั้นตอนการผลิตค่ะ
ในเรื่องความสะอาดเนี่ยเป็นเป็นสิ่งสำคัญมากครับเพราะเราต้องเน้น เพื่อ สุขภาพ เพราะผู้บริโภค เขาจะรู้สึกว่าเรา เราทำสะอาดแล้วก็บริโภคแล้วปลอดภัยเราก็ต้องเน้นตรงนี้ครับแม้แต่อุปกรณ์ทุกอย่างเราก็จะทำความสะอาดล้างน้ำเสร็จแล้วเราก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจเลยเราเราต้องทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์อีกครั้งหนึ่งไม่ว่าอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์เราจะ จะมั่นใจมากขึ้น
ชาวบ้านบอกนะคะว่าเดิมที่นี่ผลิตชารางจืดตามภูมิปัญญาชาวบ้าน กระทั่งได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพหรือเบโด ที่เข้ามาส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความสวยงาม ได้มาตรฐานที่สำคัญยังช่วยในเรื่องของการตลาดด้วยค่ะ
พัฒนาตั้งแต่ตากใบแห้งแล้วไปต้มกินอ่ะจนมาหั่นเป็นชาคั่วแล้วก็ใส่ถุงขาวๆยังไม่มีกล่องด้วยนะ แล้วก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มาจนถึงปีนี้เนี่ยกลุ่มก็ได้บรรจุภัณฑ์ที่มีมาตรฐานมากขึ้นชาเป็นอาหารเนาะค่ะ ก็ ใช้เวลาเรียนรู้กันไปพาไปฝึกอบรมหลักๆเลยสำนักงานเนี่ย สนับสนุนในหนึ่งองค์ความรู้ สองตลาดและสามการพัฒนา แต่ทั้งหมดทั้งปวงก็ขึ้นอยู่กับชุมชนขึ้นอยู่กับกลุ่มเพราะว่า ถ้ากลุ่มพร้อม มันก็ไปด้วยกันได้
รางจืดเป็นพืชสมุนไพรไทยที่มีสรรพคุณช่วยถอนและขจัดสารพิษตกค้างในร่างกาย และต้านสารอนุมูลอิสระ นอกจากชาสำเร็จรูปพร้อมดื่มแล้วนะคะ ปัจจุบันยังนำสารสกัดจากใบชามาต่อยอดผลิตภัณฑ์ เป็นมาร์คพอกหน้าดูดสารพิษ และสเปรย์ดับกลิ่นปากเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าค่ะ ที่สำคัญที่นี่ยังเป็นศูนย์เรียนรู้และเป็นตัวอย่างของชุมชนอนุรักษ์ที่สามารถนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยไม่ส่งผลกระทบกับพื้นป่าและสภาพแวดล้อมค่ะ
นี่แหละครับผลิตภัณฑ์ชารางจืดเพื่อสุขภาพนะครับมีกลิ่นหอมของใบเตยด้วยผู้ชมครับนอกจากการเข้าไปส่งเสริมผลิตภัณฑ์แล้วก็การตลาดของสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพแล้วนะครับทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนก็ยังเป็นศูนย์เรียนรู้สำหรับการถ่ายทอดความรู้ต่างๆให้กับชุมชนอีกด้วยครับเอาละครับ